สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรวก็จะพาทุกคนไปที่ร้านขนมหวานคุณกุ้งนะคะ แล้วก็ไปที่ The Forest ค่ะ ไปชมกัน
ในวันนี้นะคะ แพรก็เดินทางไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ เดินทางด้วยรถส่วนตัวนะคะ มีคนขับรถให้ค่ะ เข้าสู่จังหวัดหนองคายแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปที่ไหนนะคะ เราก็จะไปที่วัดโพชัยนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรค่ะ คนเยอะมาก มาถึงขนมหวานบ้านคุณกุ้งแล้วนะคะ ซึ่งร้านคุณกุ้งเนี่ยจะอยู่ถนนประจักษ์เทศบาลเมืองหนองคายนะคะ ทางร้านนะคะ ขนมหวานของเขาเนี่ยก็มีเมนูหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัวลอย เป็นลอดช่อง เป็นทับทิมกรอบ หรือเป็นรวมมิตรนะคะ ซึ่งหน้าตาน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ ร้านขนมหวานบ้านคุณกุ้งนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น signature อีกที่ที่หนึ่งในหนองคายเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นร้านขนมหวานที่มีเมนูหลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็จะเน้นไปทางขนมไทยเลยนะคะ บางโอกาสเนี่ยก็จะมีการทำพุดดิ้งนะคะ แต่ช่วงนี้ทางร้านไม่ได้ทำนะคะ ก็อดกินไปเลยค่ะ บรรยากาศร้านก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ทางร้านนะคะก็รับถ่ายภาพด้วยนะคะ ภาพประดับเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นรูปการการันตีความอร่อยนะคะ นี่ก็คือเมนูที่ทางร้านนะคะ แนะนำนะคะ ก็จะมีบัวลอยกะทินะคะ แล้วก็เป็นลอดช่องบวกกับทับทิมกรอบค่ะ น่าทานมากๆ นี่เราก็จะเริ่มทานที่ทับทิมกรอบนะคะ ซึ่งแบบเป็นเมนูที่โปรดปรานมากๆเลยนะคะ อร่อยฟินมาก แล้วก็กินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่หยุดไม่วางช้อนเลยนะคะ <laughs> คือมันอร่อยนะคะ หวานมันก็คือแบบรสชาติเนี่ยแบบกลมกล่อมไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่จืดจนเกินไปก็คือกำลังพอดีเลยค่ะ และก็ตามด้วยเมนูบัวลอยกะทินะคะ ที่เราสั่งมา ก็คือหอมกะทิมากๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาทานขนมหวานบ้านคุณกุ้งนะคะ ก็มาได้ที่ถนนประจักษ์นะคะ เทศบาลเมืองหนองคายเลยค่ะ และเราก็มาสถานที่ต่อไปเลยนะคะ ก็คือ The Forest Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ในหนองคายนะคะ ซึ่งทางเข้าเนี่ยก็สวยมากๆเลยนะคะ ทางเข้านะคะก็สดชื่นนะคะ มีต้นไม้อยู่ข้างทางตลอดเลยนะคะ สวยมากๆ พอเราเข้ามาข้างในคาเฟ่นะคะ เราก็จะเจอน้ำตกแบบนี้เลย คือสวยมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ คือร้านนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ อันนี้จะเป็นภายในร้านนะคะ เราก็มาสั่งเครื่องดื่มกันก่อนนะคะ ในระหว่างที่เรารอเครื่องดื่มนะคะ เราก็ชมบรรยากาศตรงนี้นะคะ คือมันดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากพักผ่อน แล้วก็อยากมาทานกาแฟชิลๆนะคะ นี่คือเป็นเมนูของเรานะคะ ที่เราสั่งมา แพลสั่งเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงสมูทตี้ค่ะ กินแล้วสดชื่นมาก ก็ โอเคเลยค่ะ ดีมากๆเลย แพลก็มานั่งโซนข้างนอกนะคะ ก็สดชื่นดีค่ะ คนเยอะมาก
เย้วันนี้เราก็อยู่ที่ The Forest แล้วนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่แบบแนว ไหนดี แนวธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูภาพกัน
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ ซึ่งเขาจะเปิดไอน้ำเป็นช่วงๆนะ แต่ตอนที่เขาเปิดนี่คือสวยมากๆเลยนะ ดูสิ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตรงโซนที่นั่งตรงที่โล่งๆนะคะ ก็คือ ดีมากๆนะคะ มีหลายโซนมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเดินชมสวนนะคะ แล้วเราก็มาเดินหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ คนติดตามก็คือบ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง เดินจนเหงื่อออกนะคะ นี่คือผลงานที่ได้ค่ะ ก็พอใช้ได้นะคะ แต่รูปนี้เนี่ยเสียอย่างเดียว ตัวโคมไฟเอามาทำไม ไม่เป็นไรค่ะ เราสวย <laughs> และเพื่อนๆคนไหนค่ะที่อยากจะมานะคะ ก็สามารถ search ใน Google Map ได้เลยค่ะว่า The Forest Coffee นะคะ อยู่ในเมืองหนองคายนี่แหละค่ะ แต่แค่ว่าซอยมันจะซับซ้อนนิดนึงเนาะ ก็เปิดแมปมาดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องหลง
สำหรับวันนี้นะคะก็ไปครบทุกสถานที่แล้วนะคะ ก็คือขนมของคุณกุ้งนะคะ ขนมหวานของคุณกุ้งแล้วก็The Forest นะคะ <laughs> เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าธรรมชาติร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวหนองคายกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหนองคายเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่2ที่ที่แพรวไปมานะ ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวหนองคายกันเยอะๆนะคะ แล้ววันนี้แพรวขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย